ครับ
นะครับคำถามที่หนึ่งครับ เพื่อนเพื่อนถามมาว่าอยากตั้งค่า Display Style แบบโชว์เส้น ให้เส้นมีสีเดียวกับชิ้นงานทำได้ไหมครับ ในงาน Drawing นะ
อื ม ก็คือใน Drawing เนี่ยนะครับ เวลาเราโชว์เส้นเนี่ยจะเป็นสีดำ
ครับ
นะก็คือพูดง่ายๆเขาอยากโชว์สีเส้นเนี่ยให้ตรงกับสีของชิ้นงานอ่า
อ๋อคือในคือใน ทรี ดี Model เนี่ยเขาใส่สีเอาไว้แล้วเวลาออก
ใช่
Drawing เนี่ยเขาอยากให้มันเป็นสีแบบนั้นไปเลย
ใช่เอ่อ
อ๋อ มันทำได้ไหมครับพี่โต้
ได้ครับก็คือวิธีตั้งค่านะครับก็คือเราไปที่
อ่า ครับ
Option เลยนะครับ Option ด้านบนตัวนี้นะครับ
ครับผม
จะมีแถบด้านบนนะครับ เราเลือก Document Property
อ่า
นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่ Detailing อ่าแล้วเราก็เช็ค in นะครับที่ use model color for เอช
อืม
แอล อาร์ เอช แอล วี in drawing นะครับ
อ่าครับอยู่ตรงนี้เอง option มันอยู่ตรงนี้
อ่าติ๊กเลย นะครับ เสร็จแล้วนะชิ้นงานเราก็จะเป็นสีนะครับ บางคนใช้เพื่อแบ่งเขาเรียกว่าประเภทชิ้นงาน
อ่านี่ไงเป็นสีแล้วอ่า
อ่านะครับ
นี่ไง
หรือว่าเรากดเป็นโชว์เส้นปะก็ได้ เส้นปะก็ได้โชว์เหมือนกันนะครับ
นี่ไง อ่าง่ายๆเองแค่ติ๊ก
เป็นสีตรงกับชิ้นงานเลย
option อย่างเดียว
ใช่ครับ
นะครับไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเครื่องเครื่องปริ้นที่เป็นสีปริ้นปริ้นสีได้เนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นเป็นแบบนี้ออกมาได้เลยเนาะอ่านะครับ
ใช่ครับประหยัดสีด้วยนะครับ
ก็สื่อสารให้ให้ได้เข้าใจได้ระดับหนึ่งอีกนะครับในบางทีแล้วคนที่ดูอาจจะไม่ใช่
อืม ครับ
engineer
อืม
นะครับ อาจจะเป็นจัดซื้อหรืออาจจะเป็นหัวหน้างานหรือที่เป็นลูกค้าที่มาสั่งงานเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็จะดูแล้วอ๋อมันคือตัวนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ อืม
ง่ายขึ้นนิดนึงอ่าอันนี้ข้อแรกตอบไปแล้วครับ
โอเค ครับ
ด้วย option ง่ายๆนะครับ อ่า